ทันบ่ทันบ่ อาโกย
สิเป็นแมงดากำลังหน่อยมันตอดด้วยนี่มันตอดด้วยคันจับบ่เป็นนี่ นี่นี่นี่
ละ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 
ละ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 
ฮึบ
สบายดีพี่น้องสบายดีสิพากันไปสอน สอนอยู่ตามทงไร่ทงนา ไปลุ้นนำกันเลยเนาะว่ามื้อนี้นะสิได้ สิได้คือมื้อหน้าอยู่บ่
อะไรควาย น่ะโอ้ โอ้
เออไปเนี้ย
ค่อยๆพลายหัวแตก หยุดหยุดหยุด เอาเอาขนาดได้ไป ไปทางไหนแบบนี้ ทางไหน เอา พี่แบบพี่ไป เนี่ยคอยได้
เฮ้ เฮ้ มันลังควาย ไอ้ ไอ้ โอ้โอ้ มัน มันเลย มัน
ตอนนี้ก็มาหอยบอนสิสอนนี่เฮาสิสอนแถวนี้แหละ
ลูกติ๊กทานทานนี่แหละลูก กันมาพี่
อันนี้เข้าไทยเนี่ยนะจักสิสอนได้จักบ่เด้อแต่ก็ลองเบิ่งเนาะ
กัน
หลานสองคนเอาควายออกมาก่อนแล้วบัดนี้สินำเข้ามาก่อนเนาะนำมาสอนเพราะว่าจะเฮาสิสอนสองคนแต่สองคนก็บ่ได้เนาะได้อัน ไปนำหลานมาสอนพร้อม ออกมานาสาว Sopha นี้ใช้เวลาบ่โดนเด้อย่างประมาณสามสิบนาทีก็ฮอด ถ้าว่าบางทีก็บ่ฮอดอีกสามสิบประมาณยี่สิบปลาย สปายทีก็ฮอดพี่น้องเพราะว่านาบ่ได้อยู่ไกลเด้ นาอยู่ใกล้ๆบ้าน
นี่
เอิ้นเขาดูเอิ้นเขาดู นี่สมาชิกเข้ามาแล้วพี่น้อง ย่างว่าใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าวหมดเลย
ครบ น่าจะทำมึงก็บ้านเดียว
ทีมงานเฮาหลายได้เหมือน มีลำยองมีสอน ตลาด
เฮาสิใส่แยงใหญ่เด้อสอนเด้อบ่ได้ใส่อันสวิงเฮาสิเอาแยงนี้สอน
ไป
ถ้าช้อนก่อน แยงก็สิใหญ่แน่
ไว้บอกฮะ
หนักเลย นักแยง
ป่าบ่ โอ้เห็ดไว้แท้ เดี๋ยวลงทางหนึ่ง โอ้ยมัน ก้อนที่ไถ ฮะเท่าไหร่ เอาย่อย่อเขาก่อน เดี๋ยวกบตรงนี้ ติ๊กมีลงมากจ้าเด้อ หน้าเด้อจ้าเด้อ เออ บาทแรกบาทแรก เอ็ด มันเป็นก้อนที่ไถก็เลย ซ่อนยาก มาเถอะมา อันนี้มันลูกกบนะ ลูกกบหรือลูกเขตนะ
นี่แหละ
ฮะ
ลูกกบ อันนี้สิเป็นแมงดากำลังหน่อยมันตอดด้วยนี่มันตอดด้วยคันจับบ่เป็นนี่
เอาเก็บลูกเก็บลูก
อันนี้สิเป็นลูกขวกกบเด้อนี่ โอ้แมงดา เนี่ยเป็นกบเหรอฮะ
ลูกกบลูกเขียดทุกคน
ใช่ โอ้เป็นตีนเลยตัวนี้มาเบิ่งมาเบิ่ง
นะ ลูกกบลูกเขียดนี่นะนี่ตัว
นี่ตัวนี้เป็นตีนเลยตัวนี้นะ
ตัวนี้เป็นเริ่มเริ่มเป็นโตแล้วนี่
เป็นโตแล้ว
โตน้อยๆละ เอามาพี่ลำยอง อืม นี่แหละการหาอยู่หากินตาม ชนบทเท่านี้ฮอดฤดูกาลมันแล้ว มีพ่อได้ลงตลาด
โอ้แมงดาหน่อยฮะกำลังเป็น
อันนี้บ่แมงดานะมีเมนที่นี่เนียว
แมงเงี้ยวอ่ะนะพี่แมงดาอยู่พี่
เออแมงเนียวนี่ตัวเนียวนี่ก็กินแซ่บได้ นี่ตัวนี้แมงดานี่
สิเป็นตัวเหนียว
แต่ว่าเพิ่นนี่ตอดได้มี โอ้ลำยองนี่เยอะแล้วปีนี้นี่
ซ้อนกันใหญ่เป็นบ่าวเลย
อืม หมด ต้องมีปิง Sopha ในย่านปิง จุดอ่อนของเพิ่นละย่านปิง ถามว่ามีปิงโหลงน้ำเนาะมีปิงแล้ว เอาเปลี่ยนเปลี่ยนกันซ่อนเพราะว่าแก่แล้วเขาแก่ดังกันนักเติบนะ
ชาติไทยนี่ ที่ไทยน่ะหลายหลาย ผีไทยนี่มันมันยากนะผีไทยคันว่าเข้าบ้านไทยนี่เขาสิสอนง่ายกว่ามานั่ง
อืมอ่อนตอนนี่แหละทุกคนนะ <laughs> อ่อนตอนอ่อนตอน
อืมเดี๋ยว
เอามาลุ้น
สามารถนะเอาแม่มา
เออแมงเพลอนี่แมงเพลอแมงตับเต่า อันนี้บนแมงตับเต่าออกลูกข้างหลัง หืม
อืม ที่นักแมงดาตัวโดดไปเลย
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวบนนี้เต็มเลย เต็มกำเลย เป็นตีน ตัวเป็นเงามันดองออกคืนตัวเป็นตีนนี่ มันกับเต่า
ไหนบอกเก็บบอกกัน ใช้ป่า
มาเก็บมาเก็บ
เก็บไหม
มาเก็บพ่อใหญ่มาเก็บ นะ แมงเหนียวก็ไล่ลายเลย
เก็บ
ใหญ่เก็บเอามันให้พ่อใหญ่เก็บอีก เก็บเอากัดเก็บเอา
จับบ่ได้
เป็นอยู่บ่ แมงดาแมงดาหน่อยนี่มันตอดเด้อคันทางบัวระวังเด้อ นั่นนาง มาตรง
เห็นบ่กันเห็นบ่
เห็น
เห็น
อันหัวเครียด
มันด่องไปเป็นอันค้าเลย
หัวเครียด
ตอดบ่เหนียวเงา
สองบาทได้นี่
นี่สองบาทเลย
ได้ถ้วยหนึ่งแล้ว เอาลาย เอาลายช้ำเริ่มมานี่
โอ้คะแนนเต็มขุกเอาเต็มขุกแล้ว
โอ้โห
หลายคนเนี่ยอยู่เฮือนนะหลายคนแล้วก็สิเอาหลายๆเนี่ยเมื่อ กินนำกัน มันถึงแซ่บ
มานหม้อบัตรนี่
ไหนอยู่
มันฆ่าก้อนขี้ไถ่นะ เอาบัตรห้าบัตรสิบ
ได้คือเก้าคนไก่ไก่
เป็นอะไรสาวลำยอง หืมเมื่อยแล้วบ่
มามาเก็บมาเก็บ มาขู่มา
ตุกติ๊กมาเก็บบ่ เอาเก็บเก็บ
ไปไปเก็บไปเอาหนึ่งด้านอ่ามันดงบ่ดำเลยชิมมาชิมมา มาเก็บมาเก็บ มาพี่พี่มาเก็บพี่
เฮ้ย
ยุงก็หลายหลาย เก็บไปสอนทางดาจะเป็นบ่ วันที่เขาชิลงสอนอยู่ไฮลมอีกไฮนี้มาเจอจังกวนอีกความเป็นกวนมากก็ได้อยู่แต่ว่าลงเบิ่งหลายไฮ ในระหว่างที่เราสอนนี่ก็มันยุ่งยากนำขี้ก้อนไถเนาะมันสิคาแยงนะแล้วก็ลูกขวกก็มันก็หลีนำหลีตามขี้ก้อนไถ คันแม่นว่าเราอัน มาสอนตอนที่เขาบันไทนี่สิได้หลายกว่านี้ สิมันก็สิถึกแหน่ถึกหลายกว่านี้นะ ถึกอยู่บ่อืม
ได้มีหลาย
แค่ให้ถึงเนาะ
ค่าก้อนขี้ไถ
อยากถือเองเลยได้บัดนี้ คอยเด้อคอยเด้อ ใช้เกือบจะไว้ใช้เบิ่งแม่เจ้าเกือบให้ ยืนถ่ายเด้อ จูเฮาสอนอยู่นี่นะมันเป็นก่อนขี้ไถร้ายแล้วก็เฮ็ดให้เมื่อยแล้วเฮาสอน แล้ววันนี้ก็สิไปสอนเบิ่งอยู่หน้าอีกเพราะว่าอยู่หน้านี่บ่ทันได้ไถ แต่แต่บ่ฮู้เด้อว่าสิได้คืออยู่นี่หรือบ่
เสียกปี ยังมาพี่
พูดหยังพูดลูก
ยังมาพี่
เบิ่งได้ขู่ความได้ มีน้ำอยู่บ่นางแนมไปคือว่าบกบ่แหละ
เอ๊ะ
เทิงบ่อืม ยังคันเฮ็ดคู่ความนี่อ้าให้อัน จะลงสอนผู้ใหญ่เดียวกันเด้อ สอนได้บ่ บ่มีนะน้องนี่เนาะ
มอมีเลยโอ้กระปูกระปูนี่กระปูตัวเดียวเขาล่อ
ตกคะนาเด้อ ไปยัง
ปะ
ไปตาสิได้อยู่บ่
บ่เป็นตาเลย เห็ดอยู่ลูกมัน อะไรยังบอกมันมีจบหกด่างครับน้ำมีมี น้ำแห้ง เห็นเลยไปก่อน เห็นดูบ่ ได้แต่ขี้โง่แล้วน่ะ โอ้ปะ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 เฮ็ดเฮ็ดละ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 
ปลาบ่
ปะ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  ลงมาลงมา
เฮ็ดเฮ็ดงมงมงมขุบเอาขุบเอาเลย นี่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  นี่นี่นี่
ละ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 
ละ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 
ฮึบ
ได้บ่ นี่ได้เลย
นั่น
ใช้คุ เอาคุมาเฮ้ย
บ่ได้ มีได้มีได้
บ่ขวางได้บ่
อันนะมันมีลูกโหเลย
มีแต่ปลา
กระปูสองโต
กับกระปู อันนี้สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาสาว Sopha เองเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเฮามาสอนนี่บ่ได้ซ้ำลูกฮวกเฮาก็สิได้กลับไปสอนหม้องเก่า
ป้าพา
ป่าเบื้องนั้นนะคะว่ายามดอกกระเจียวนี่ก็หลายได้ยามเฮ็ดละโงก บ่แม่น ยามเฮ็ดอันเพาะนี่ก็มีพอได้กินข้างเบื้องนะ
น้ำก่อน
ฮะ
น้ำ
เลี้ยงก็
น้ำ
กินน้ำจะจะกินน้ำ นี่ก็ยังมีดอกกระเจียวแดงอยู่ได้แต่ว่ามันเถาแล้วนี่นะ
เดี๋ยวดอกกระเจียว
เป็นสีงามงาม
ไปกันดอกกระเจียวเด้
เขียว
คุณตาสิได้อยู่บ่
ชักเลย บ่ฮู้คือกัน นะลองเบิ่ง อันเด้ คือเอาไปพูดซ้อน รีบไปพูด
ถือบ่
ลุกขึ้นเลย เออ อ่าโอเค
โอ้ให้ถืออยู่ได้นี่
สรุปแล้วมันอยู่ตาม ก้อนขี้ไถ่
แม่น
แต่คนเมยได้ช้อนก้อนขี้ไถ่ ได้บ่ ได้หรือไม่ได้
แน่ ได้
ได้ก็มีหลายไปเลยนะ ปีก้อนๆนะไปซ่อนอยู่อันป่าไม่วิก <laughs> มีหัวเป็นลูกกบป้า ปูน้อย ในการซ่อนนี่ก็มีความเมยคือกันเลย เนื่องจากว่ามันนั่นนั้นมันก้อนขี้ไถเยอะเลย ก้อนขี้ไถหลายโพด นะเพื่อสองสาวนี่ซ่อนหวาน บางเธอมันเป็นน้ำส้มเฮาซ่อนแล้วมันมีได้บุรีนะเลยมีมานไปเลยหากินมานี่
ทำไมมาสอนแต่ต้อมพันไทยมันนั่งเนาะ ที่หมายตรงนี้
สาวลำยอง ดึงขึ้นมาอีก
ว้าวเดี๋ยวกระปู
ได้ตลอดเนาะ หมานตลอดเลยเหอหน้าเหอนะ บ่ทันเวียดนามถอยหลัง บิดิสถอยหลัง โอ้มีกระปูหอม
ตัวมันดองเลยมันดองไปพอ นี่นะ อะไรมันสิปบเลย
เดี๋ยวกระปูตัวนะ
ออกน้ำมันใช่มันหลักออกน้ำแล้ว จังได้น้อยนี่ บ่ลูกหวักนั่นแหละ
เฮ็ดได้กินแสบกับหมูลูกโหง
ลาม
ลาม
นี่ลามใส่กระบัง
เออ กระบังไม้
แต่ว่านี่
กระบังไม้พุ่งไม้พังอ๋อลาม
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ลามเลยมีแต่ มกมกลูกหวักแล้วก็อ้อม เอ๋อเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ้อมเป็นเป็นอันเมนูที่ พื้นบ้านเราเคยเฮ็ดกินนะ ได้ปะถ้วยหนึ่ง อ้าวได้หลายเติบแล้ว <laughs> เห็นบ่กระปูนะตุ๊กติ๊ก
แล้ว
ชิเลอร์กระปูนะ ใช่ อืมเอาลงคลองเลย
อืม ยัง
บ้านนี้ได้หลายคนได้แนวบ้านนี้เนาะ
นี่เด้
โอ้โหมา
โอ้ยท่านที่ครบไว้ว่า
บ้านนี้ถือกระว่าครบเลยครบเลย ยังบริจับครับ เดี๋ยวปี
วัว
มันนี้มีนะปีกยำนี่ เดือนเก้าเดือนสิบผู้เจ้าเออ
ไว้ใจเลยเนาะคนยันปีง ลูกพวกนี่ฮะเฮาสอนล้ำไปล้ำมาได้จังสิได้เนี่ยจังถึงนี่ คันอันเฮาสอนบาทหนึ่งสองบาทมันบ่ทันได้งอมเด้เฮาสอนหลายบาทแล้วมันงอม
ไปไป
มันงอมนี่ก็คือมันเศร้าอันเนี้ย มันอัน เฮาสอนสอนไปสอนมาแล้วมันเหงาเขาเด้มันเหงาเฮาตีน้ำตีมาแล้วมันก็งอม
กัน
เฮาสอนก็ได้ บ่ได้หลายดอกก็พอได้เก็บ
กัดนี่กัด
นั่นน่ะ
กัด
ไหลไปเริ่มมีท่านหอดด่างอันนี้ฮะ พี่มาทางพี่กัน พี่พี่มาทางพี่ เออ ไปไปไปไหลไหลไหลโอ้ คุบกบอีกแล้ววู้ฮู้ ทันบ่ทันบ่ อาโก้พี่พี่มาทางพี่ ป่าบ่ เห็นแล้วตัวจังเห็น เห็น เออเห็นเอาไหลไหลไหล อืม <laughs> เมยบ่ ฮะ ง่วงป่าบ่รู้เมย ฮะ คบกบอีกแล้ว อืม ได้ของขี้ควายบัด เย่ อืมกระปูนี่ทุกบาทเลยเนาะมานเนาะลำยอง มานกระปูเนาะ
เอาเดี๋ยวขี้ควายนั่งก่อนหนึ่ง ฉันไม่ช่าง ไม่สิไลลงเชื่อ
คนนี้ก่อน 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 คนนี้ก่อน
บาทสุดท้ายพี่น้องสอนกับนางคนสอนเบิ่งมาเบิ่งสิมันอยู่บ่
ดูได้
เด็กน้อยก็ลิ้นน้ำม่วนพอเด็กน้อย แลกความสุขอยู่บ้านนอกพี่น้องเอ้ย หาใส่บ่ได้เลย เอามันยังคากกไม้ได้ปะนี่ <laughs> ยังยังมา โอ้ย
ขึ้นมาพี่เหมยขึ้นมาขึ้นมาอย่าไปได้
โอ้ตัวดองได้มันก็ดองอยู่อันอยู่หัวกบนะ
บาทสุดท้าย
ใช่ บัดสุดท้ายนี่
ลำยองกับเท้าสองเฮ็ด
จะมากมั้ย
เออมาเนาะ
นี่ได้คือเก่ากระปูตัวบักใหญ่
เลิก ตัดกันเนาะ เลิกเด้อ ที่เขามันหลีดีเด้อ อันนี้
พาน้องขึ้นมาหัวเยอะ โอ้ดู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 
พากันลินท่านและลินใกล้ๆท่านแหละ
กล้ามโค้งปูกล้ามโค้ง
ตัวดองได้นี่ก็ดองไปนำเลยได้นี่นี่ก็เป็นลูกหัวกบคือกัน
เออ มันตอดบ่เสียเออนั่น
มันกัดกัน
มันกัดเลย กูตาย
แม้นว่ามันน่ะอันนี้ โตมันอ่อนนะ
ได้ยังลูก
ได้พูยืนได้พูเพราะว่า
เป็นแน่
สมาชิกหลาย
งมบ่
ประชากรหลายได้ ทั้งเอ้ยทั้งปลาอู้ทั้งนุ่มกินลูกๆหลานๆกันหลาย
เด็กน้อยกับอันขี้ต้มนะเป็นของคู่กันพี่น้อง อันนี้มันบ่มีปีงเด้อแล้วก็เลยสาว Sopha ก็ให้เขาเจ้าลงเล่นเขาเจ้าจากเล่นบ่เป็นหยังคันนี้ปีงนี่สาว Sopha ก็สิบ่ให้อันลงเล่นกันเพราะว่ามันเสี่ยง แต่ว่าอันนี้มันบ่มีหั้นนะ มาพาออกมาพาออกมา
ไปพอ
พูนพูน กำลังม่วน มาเบิ่งผลงานของเรา
ล้างมือล้างมือ
นี่ลูกพวกก็ได้หลายเด้อ กับแมงดาแน่แล้วก็เหนียวแน่พี่น้อง
ยังไม่ทันนี่
นี่ ถือว่าพอได้อยู่
โอ้พอสิมือปลาเจ้าเด้อ
มาบ่ได้แล้วน้อย มาบ่ได้ให้เขาไปเอา
ซ้อนซ้อน
เต็มเลย
เอาอันนั้นมาเอาด่างลงไปล้าง
ตกมายามนี้เป็นยามฝนเลยของอยู่ของกินกะ มาสิบ่ค่อยอึดปานใดเพราะว่าหน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วคันเราหาหน่อไม้ก็พอได้กินหรือว่าหาสับหวายสับหยัง ก็ของกินอยู่ทางบ้านสาว Sopha นี่ก็มีหลายอย่างอยู่เด้อเป็นเห็ดนี่ก็เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดเพาะ แต่ว่ามันก็เริ่มออกบ่หลายนะเห็ดเพาะนี่หลายแล้วแต่เห็ดละโงกนี่ยังบ่หลายปานใดเฮามาสอนมื้อนี้ก็ทั้งเมื่อยทั้งม่วนเนาะเด็กน้อยเขาก็ได้เล่นน้ำแบบสนุกสนานตามใจที่เขาเจ้ามักเล่นเพราะว่าเด็กน้อยนี่แน่นอนเนาะต้องมักเล่นขี้ตมมักเล่นน้ำแบบนี้อยู่แล้ว สำหรับวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องสาว Sopha สิขออันจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับวิดีโอนี้บ๊ายบาย